ท่านผู้ชมครับพี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยต้องถือว่าอาภัพจริงๆทั้งๆที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ สินในน้ำแล้วก็บนดินเนี่ย ก็มีเรื่องของพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆเนี่ยมากมาย แต่ด้วยการขาดการพัฒนา ขาดการผลักดันให้มีโครงการนะครับขนาดใหญ่เกิดขึ้นในการรองรับการจ้างงานสร้างรายได้ นอกเหนือจากเป็นจังหวัดที่มีรายได้ต่ำที่สุดในประเทศไทยแล้วมาพูดถึงด้านสาธารณสุขด้านโภชนาการ ท่านผู้ชมเห็นว่าภาคใต้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารทะเลอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผักผลไม้แต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับ ข้อมูลจากองค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติแห่งประเทศไทยหรือว่ายูนิเซฟ บอกว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีเด็กอายุระหว่างศูนย์ถึงห้าปีเนี่ย มีภาวะทุพโภชนาการที่สูงที่สุดในประเทศไทย โดยเฉพาะจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาส มีค่าเฉลี่ยของเด็กทุพโภชนาการอยู่ที่ร้อยละ สิบเก้าจุดสาม ยี่สิบเอ็ดจุดสอง และ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์ ตามลำดับ ขณะที่ค่าเฉลี่ยเด็กทุพโภชนาการของประเทศไทยอยู่ที่ร้อยละสิบเพราะอะไรครับเด็กนะฮะอายุระหว่างศูนย์ถึงห้าขวบในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีภาวะเตี้ยแคระเก่นภาวะผอมนะการฉีดวัคซีนต่ำมากอัตราการเข้าเรียนต่ำ ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยตรงจึงจำเป็นต้องเร่งสร้างกลไกและเครือข่ายแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนหรือเชื่อครับด้านสุขต่ำที่สุดในประเทศไทยอีกหนึ่งปัญหา
คือใน ในระบบสาธารณสุขเนี่ยนะครับจากการที่ได้มีโอกาสได้พูดคุย กับเครือข่ายรพสตในในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ขอ
ครับ ครับ
อนุญาตเอ่ยชื่อคุณดิชี่นะครับซึ่งสาและซี่ซึ่งเคยมาสะท้อนปัญหาที่
ฮะ
สถานีสุวรรณภูมิแห่งนี้
ครับ
พบว่า นอกจากปัญหาเรื่อง โภชนาการแล้วในเด็กๆแล้ว
อืม ครับ
เด็กๆเอง ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยถือว่า ครอบครัว
อืม
เหลือแต่ น้องๆมะทั้งหลายเป็นคนดูแลนะครับ
อืม ผู้นำครอบครัวอาจจะเจอหมายจับของทางการไม่สามารถอยู่ในพื้นที่ได้
ผู้ชาย ครับ ไม่สามารถอยู่พื้นที่
ก็ทิ้งเด็กเอาไว้หรือว่าพ่อแม่โดนหมายจับอย่างนี้นะเออ
ทิ้งเด็กเอาไว้ อ่า นี่นี่คือคือปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ในในเรื่องทุโภชนาการมันก็เชื่อมต่อรพสต
อืม
โรงพยาบาลชุมชน
ครับ
นะครับ โรงพยาบาลทั่วไปนะครับและโรงพยาบาลศูนย์ของพื้นที่
ครับ
จังหวัดยะลานราธิจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาส
ครับ
ทั้งสามจังหวัดเนี่ยนะครับนี่ในเรื่องระบบสาธารณสุขนะครับ
อืม
จากระบบสาธารณสุขท่านอาจารย์ครับ
ครับ
มันก็เชื่อมต่อถึงระบบการศึกษา
ครับ
นะครับระบบการศึกษาโรงเรียนที่ สอบประถมศึกษา
ครับ
นะครับจำนวน หนึ่ พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง โรงเรียน
อ่า
นะครับซึ่งในจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง โรงเรียนเนี่ยบางส่วนเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่นักเรียนต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
ครับ
แล้วปัญหานโยบายของกระทรวงศึกษาธิการซึ่ง ครอบคลุมไปทั้งประเทศนะครับ
ครับ
คือหนึ่งไม่ตั้งผู้อำนวยการโรงเรียนเข้าไป
อ่า
สองไม่ตั้งครูผู้ช่วยเข้าไป
ครับ
มีแต่บอกว่าถ้าตั้งเข้าไปแล้วนี่ไม่คุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจแทนที่จะมองมองว่าเป็นการลงทุนด้านการศึกษานะครับนี่คือปัญหาหลัก
เออ เออ ครับ มองความคุ้มค่าด้านเศรษฐศาสตร์ไปซะนี่
มองความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้เกิดความอ่อนแอ
อืม ครับ
นะครับโรงเรียนของสพท
ครับ
ที่เป็นประถมหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง โรงเรียน
ครับ
ที่เป็นมัธยมหนึ่งร้อยสิบโรงเรียนนะครับล้วนเจอปัญหาตรงนี้
อืม ครับ
แล้วส่วนหนึ่งแล้วยังมีขบวนการและ กลุ่ม
อืม
เข้าไปแสวงหาผลประโยชน์จากนโยบายของโรงเรียน
ครับ
จะเห็นว่า แม้แต่ โครงการติดตั้ง ซี ซี ที วี
อ่าในอดีต
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้
ครับครับ
ยังอ้างชื่อท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
อืม
นะครับไปแสวงหาผลประโยชน์บังคับให้ ผู้อำนวยการ เขตพื้นที่การศึกษา
ครับ
ลงนามสัญญากับบริษัทนี้นะ
ครับ
ชื่อพันเอกพงศักดิ์นะครับไม่บอกนักบุญนะครับก็นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นใน
อ่า ฮะ เนี่ยกล้องเนี่ยนะฮะ
นี่กล้องนี่ใช้ไม่ได้เลยอาจารย์ครับเนาะ
ใช้ไม่ได้เลยนะครับ
ใช้ไม่ได้เลยงบประมาณตั้งห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาท
ครับ
ตอนนี้ ก็เป็นเรื่องที่คณะกรรมการปปช
ครับ
จะต้องเร่งทำความจริงให้ปรากฏว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องใคร
อ่า
ร่วมกระทำผิดบ้าง
ครับ
นะครับนี่คือ คือปัญหาที่ เรื่องระบบการศึกษา
ครับ
นอกจากระบบการศึกษาแล้วมันก็เชื่อมต่อถึงกระทรวงมหาดไทย
อ่า
ที่ว่าเชื่อมต่อถึงกระทรวงมหาดไทยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่ในพื้นที่
เออ ครับ
สามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยนะครับ
อืม
ขาดการเอาใจใส่ขาดการดูแล
อ้าว
ไม่ได้รับ
กระทรวงมหาดไทยบอกว่ามีนโยบายบำบัดทุกข์บำรุงสุขอ่า
ครับก็ ปล่อยให้ พี่น้องครูผู้ดูแลเด็กนี่ต้องดิ้นรน
ครับ
นะครับบริจาคนี่อะไร
อืม
นะครับนี่คือของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ครับ
แล้วโอกาสที่เจริญก้าวหน้าในชีวิต
อ่า
นี่ค่อนข้างยากมากน้องๆที่ตาครูครูผู้ดูแลเด็กตาแป๋วอยู่นี่นะครับ
อืม เห็นในภาพนี้ ครับ ครับ
ได้รับเงินประจำเงินเดือนเนี่ยนะครับหนึ่งหมื่นสามพัน
อ่า
สองร้อยแปดสิบห้าบาท
ครับ
ซึ่งวุฒิปริญญาตรีต้อง หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปแต่น้องๆเหล่านี้เนี่ยมันก็สะท้อนถึง
ครับ
ครูผู้ดูแลเด็กในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ครูอัตราจ้างของสพท
อ่า ครับ
ที่ไม่รับเงินเดือน เต็มตามจำนวน
ครับ
นะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องระบบการศึกษาเพราะฉะนั้นถามว่าตัวนี้เนี่ยมันก็เชื่อมโยงต่อ
อืม
รายได้ต่อประชากรต่อหัว
ครับ
ในพื้นที่หกจังหวัดเลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
คือยะลาปัตตานีนราธิวาส
ครับ
จังหวัดสงขลา
อืม
จังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังบ้านท่านนายชวนเนี่ยนะครับ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็จังหวัดสตูล
ครับ
ในในพื้นที่จังหวัดสตูลเนี่ยนะครับนโยบายของรัฐบาลที่จะเจาะภูเขา
อืม
เชื่อมระหว่างจังหวัดสตูลเนี่ย
ครับ
นะครับ เพื่อที่จะย่นระยะทางไปรัฐปะลิตของมาเลเซียนี่
ครับ
ก็ยังเป็นโครงการที่รอการ ดำเนินการให้เป็นบรรลุผลซึ่งมีการศึกษาความเหมาะสมแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ในขณะที่รัฐเองวางแผนที่จะสร้างมอเตอร์เวย์ที่ที่
ครับ
ที่เชื่อมต่อจากถลางไป
ครับ
ไปหาดป่าตอง
อืม
จังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับ
ครับ
รวมทั้งการ ขุดเจาะอุโมงค์ที่เนี่ยอาจารย์ครับ
ครับ เนี่ยฮะ
เดี๋ยวสะพาน
ครับ แม่ทีมงานสุดยอดจริงๆครับ
ที่เชื่อมครับเพราะฉะนั้นในในเรื่องนี้จึงมีความสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับเศรษฐกิจสามจังหวัดชายแดนใต้ครับท่านอาจารย์ครับ
อืม ครับอาจารย์ครับ เราหยิบยกเรื่องราวที่เป็นประเด็นความเหลื่อมล้ำ ปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ลองผิดลองถูกมาหลายสิบปี หลายโครงการหลายนโยบาย หลายยุทธศาสตร์ หลายยุทธวิธี ทำแล้วมันไม่ตอบโจทย์ เมื่อไม่ตอบโจทย์เนี่ย เราหยิบยกตั้งแต่ปัญหาเรื่องพลังงานมาพูดตั้งแต่ช่วงต้นรายการ
ครับ
หยิบยกปัญหาเรื่องของ อ่า ความยากจนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงกลางรายการ และหยิบยกด้านสาธารณสุข ด้านการศึกษาในช่วงท้ายรายการ ทั้งหมดเนี่ย คือมิติการพัฒนา เรากำลังชี้ให้เห็นว่าทำไมล่ะ คนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เขามีความอุดมสมบูรณ์ในทุกอย่าง แต่มันขาดไร้ซึ่งการพัฒนา กลุ่ม เอ็น จี โอ ที่ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านทุกเรื่อง วันนี้คุณลองไปสำรวจดูไหม ว่าความยากจน การไร้งานทำ สิ่งที่ควรจะเป็นสิ่งที่คุณจะได้นั้น มันไม่เกิดขึ้นเลย ตรงนี้โจทย์มันคืออะไรฮะอาจารย์ครับ
คือ ก็ฝากกับเรียนพี่น้อง เอ็น จี โอ ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านหน่อยนะครับทั้ง
อ่ะ
พี่บุญจงณแสง
อืม
ท่านอาจารย์ประสิทธิ์หนูนวลนะครับ
ครับ
ในประเด็นนี้เนี่ยอยากฝาก ถึงให้ท่านพิจารณา รายได้ของพี่น้องในพื้นที่หกจังหวัดนี่ต่อหัว
อืม ครับ
ว่ามีผลกระทบอย่างไร
ครับ
นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองนี่โอกาสในการที่จะ สร้างเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ
อืม
การเคลื่อนไหวของท่านที่ที่ ที่มีความเห็นต่างจากรัฐในหลายเรื่องหลายประเด็นเป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและบ้านเมือง
ครับ
แต่ในกรณี ที่จะเพิ่ม รายได้ต่อประชากรต่อหัวนะให้กับพี่น้องในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ย
ครับ
นะครับอยากให้ ท่านได้นำมาพิจารณาด้วยนะครับเพื่อที่จะ ให้เห็นว่า ทำอย่างไร พี่น้องสามจังหวัดชายแดนใต้หรือหกจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยนะครับมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมีคุณภาพ
ครับ ครับ อืม
ที่ดีขึ้น
ครับ
มีระบบสาธารณสุขที่เอื้อต่อพี่น้อง ในสามในหกจังหวัดชายแดนใต้
ครับ
นะครับรวมทั้งระบบการศึกษา ที่จะให้พี่น้องได้มีความรู้เพิ่มศักยภาพนะครับนอกเหนือจาก
ครับ
แนวนโยบายแห่งรัฐของกระทรวงแรงงาน
อืม
ที่ กระทำ เอ็ม โอ ยู กับรัฐบาลแห่งซาอุดิอาระเบีย
ครับ
ในการที่จะเอาเอาพี่น้องนำพี่น้องในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยไปทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบียตามบันทึกข้อตกลงที่พระท่านนายกรัฐมนตรีได้ทำ ได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียครับท่านอาจารย์
ครับ ครับพูดถึงเรื่องความมั่นคงด้านพลังงานโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าในจังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ถ้าเรายกเคสกรณีหยุดจ่ายก๊าซชั่วคราวจาก เจ ดี เอ โจทย์ตรงนี้มันต้องไปตอบโจทย์กับความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้าในภาคใต้ในอนาคตยังไงครับ
แน่นอนครับปัญหาตรงนี้เนี่ยจากการที่เคยเกิดวิกฤต ไฟฟ้า ในพื้นที่สิบสี่จังหวัดชายแดนใต้เนี่ย สิบสี่จังหวัดใต้เนี่ยนะครับ
ครับ
หยุด คือดับทั้งภาคเลย
ทั้งภาคเลย
นะครับถามว่าตอนนี้เนี่ยก่อนก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ซึ่ง พระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านจะครบครบวาระแปดปีเนี่ย
เข้ามารับแปดปีเลยครับ
นะครับมันจะมีสถานการณ์ไฟฟ้าดับหรือไม่อาจารย์ครับ
โอ้โหตั้งคำถามเข้ากับสมการ
ครับ
ที่มันควรจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยนะ
ครับ
น่าสนใจอย่างยิ่งเพราะนั้นมิติด้านพลังงานในจังหวัดทางภาคใต้ทั้งสิบสี่จังหวัดน่าจับตามองมาก การที่ทางพลเอกประวิตรได้มีการหยิบยกเรื่องนี้ ขึ้นมาสั่งการกระทรวงพลังงานก็ต้องไปทบทวนนโยบายแล้วล่ะกับแผน พี ดี พี ที่จะมีการบริหารการจัดการเพราะอนาคต โครงการรถไฟฟ้า อี วี จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นและถ้าหากต้องชาร์จไฟเร็วขึ้นความต้องการใช้ไฟฟ้าก็เพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยเราไม่อยากเห็นหน่วยงานของรัฐเป็นผู้มาทำลายนโยบายเป็นผู้มาลบนโยบายและบั่นทอนต่อการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เราจะติดตามเรื่องราวเหล่านี้นะครับในการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้กันอย่างต่อเนื่อง อยากให้เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้มีความจริงใจมีความจริงจังในการพัฒนาต่อยอดสร้างงานสร้างรายได้ ทำให้ภาคใต้มีโครงการขนาดใหญ่ที่จะรองรับการจ้างงานทำนะครับและสามารถทำให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องในภาคใต้ที่เคยถูกปรามาสว่าจนที่สุดในประเทศไทยมีภาวะโภชนาการต่ำที่สุดในประเทศไทยการศึกษาต่ำที่สุดในประเทศไทยแชมป์เหล่านี้เอาคืนไปเอาความมั่นคงความมั่งคั่งความยั่งยืนคืนมาทำได้ไหมครับรัฐบาลครับฝากคำถามไว้ในช่วงท้ายของรายการขอบคุณอาจารย์สมคิดมากนะครับแล้วก็กลับมาติดตามรายการจะนะเพื่อความมั่นคงของประเทศไทยได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มวลชนคอยเอาใจช่วย รวมพลัง